สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่โอ้ยมาแต่ใส่อีกโอ้ยนัวกูบ่เอาพี่น้องเอ้ยโอ้ยอย่าสิหาเห็ดไปทั่วทีบเด้อมันสิถอยหลังลงคลองเด้อพี่น้องหรือว่าจังไดครับด่วนช็อกแอนฟิลด์หงแดงฟอร์มดิ่งเหวสื่อพกมข่าวโรเจอร์เตรียมหวนคืนลิเวอร์พูลโอ้ยนอเบิดแนวสิมาเว้าละบ่สื่อจากคอร์ตออฟไซด์นะครับท่านผู้ชมโอ้ยไปฟังกันเนี่ยเจ้าก็เว้าเป็นแต่หัวเนาะโอ้ยนอสื่อกระไดแอนฟิลด์ลุกเป็นไฟนะครับเมื่อความกดดันพุ่งถึงขีดสุดเมื่ออาร์เนอ สล็อตกุนซือลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับวิกฤตฟอร์มการเล่นที่ย่ำแย่ที่สุดในรอบหลายสิบปีของสโมสร หงแดงที่เคยฉลองแชมป์ในฤดูกาลแรกของสล็อตกลับต้องเจอฝันร้ายในซีซั่นนี้ เมื่อทีมแพ้ไปถึง9นัดจาก12นัดหลังสุดในทุกรายการนี่คือสถิติที่หายนะที่ไม่ได้เกิดขึ้นมานานกว่า70ปีชื่อของบรรดานโรเจอร์ผุดขึ้นมาแทนที่ตามการสถานการณ์ฉุกเฉินนี้สื่อของสเปนอย่างฟิจเจตรายงานช็อกโลกว่าลิเวอร์พูลกำลังพิจารณาแผนสำรองที่น่าประหลาดใจโดยเล็งไปที่บรรดานโรเจอร์อดีตกุนซือผู้ที่รู้จักสโมสรอย่างทะลุปรุโปร่งให้กลับมาคุมทัพอีกครั้งมีรายงานว่าโรเจอร์พร้อมที่จะมาเป็นมือที่ไว้ใจได้ระยะสั้นเพื่อหยุดยั้งเรือที่กำลังจะจมลำนี้และเขาเองก็พร้อมเปิดรับข้อเสนอหากมีการติดต่อเข้ามาจริงนะฮะ โอ้ยอย่าสิหาเหตุไปทั่วเทียบเรือบ่มีทางดอกบักหางเงย สล็อตยังมีโอกาสรอดเจ้าของทีมยังหนุนหลังอยู่อย่างไรก็ตามการหวนคืนรังของโรเจอร์ยังห่างไกลจากคำว่าแน่นอน กลุ่มเจ้าของทีมลิเวอร์พูลยังคงสนับสนุนอาร์เนอ สล็อตอย่างเต็มที่โดยหวังว่าชัยชนะล่าสุดนะครับที่เหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-0 จะช่วยจุดประกายความมั่นใจให้กับทีมกลับมาได้การดึงโรเจอร์กลับมาซึ่งเคยล้มเหลวในการสร้างความสำเร็จระยะยาวและถูกปลดในปี 2015 อาจถูกมองว่าเป็นการถอยหลังเข้าคลองมากกว่าความก้าวหน้าดังนั้นข่าวการกลับมาของอดีตกุนซือรายนี้จะยังคงเป็นเพียงแค่การคาดเดาจากสื่อที่ต้องจับตาดูอย่างใกล้ชิดนะฮะโอ้ยสื่อบักสเปียนมันรายงานมามันอ่านมีแต่น้ำแล้วมันบ่มีเนื้อดอกมันตัว โอ้ยก็ได้เนาะเอาฟังขำๆเนาะพี่น้องเอ้ยไผสิเอาก็เอาเด้อรอเจอกูบ่เอา ด่วนสล็อตทำถูกแล้วที่รับซาร่าให้พักฟื้นก่อนกลับมาพังงานยิ่งใหญ่กว่าเดิม ลิเวอร์พูลสะเทือนนะครับเมื่ออาร์เนอ สล็อตกุนซือหงแดงตัดสินใจครั้งสำคัญรับโมซาลาห์ซูเปอร์สตาร์อียิปต์เป็นตัวสำรองในเกมบุกชนะเวสต์แฮม และดูเหมือนเขาจะต้องนั่งอยู่ข้างสนามไปอีกพักใหญ่ๆเลยก็ได้ การว่าซาลาห์จะไม่พอใจแต่เสียงวิจารณ์นั้นเกินจริง ปากคำของกาลเกอร์ตามหลักแล้วนะครับเราจะได้ยินเสียงจากซาลาห์ก็ต่อเมื่อเขาได้ Man of the Match หรือต้องการต่อสัญญาแต่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลา อารมณ์ที่ถูกรับ เชื่อได้เลยนะครับว่าซาลาห์ไม่สบอารมณ์ที่ต้องนั่งแค่ตัวสำรอง รู้สึกว่าเสียงวิจารณ์ฟอร์มที่ผ่านมาหนักหน่วงเกินไปซึ่งในประเด็นหลังนี้เขาคิดถูกแล้ว ไม่ใช่แค่เขานะครับแม้ฟอร์มโดยรวมของซาลาห์จะไม่จัดจ้าน แต่เขาก็ไม่ใช่ผู้เล่นคนเดียวของลิเวอร์พูลที่อยู่ในสังกัดนี้ ฟอร์มตกกลายเป็นเรื่องปกติของทีมมากกว่าข้อยกเว้น จุดเปลี่ยนความกระตือรือร้นที่หายไปคือฟางเส้นสุดท้าย ฟอร์มที่ไร้ไฟ แม้ซาลาห์จะเป็นผู้เล่นที่อันตรายที่สุดในเกมที่พ่ายฟอเรสต์แต่เขากลับแสดงให้เห็นถึงความไม่กระตือรือร้นเลย อย่างชัดเจนในเกมพ่ายพีวีไฮเฟน 1-4 โดยเฉพาะจังหวะที่ไม่ยอมตามประกบคู่แข่งจนทีมเสียประตูที่ 2 นี่คือเหตุผลที่บีบให้อาร์เนอ สล็อตต้องลงมือการจัด 11 ตัวจริงที่ดูสมดุลที่สุดในรอบหลายเดือนในเกมกับเวสต์แฮม ทำให้ยากที่ซาลาห์จะกลับมาเป็นตัวจริงในเร็ววันนี้ สล็อตพูดจริงพักผ่อนที่จำเป็นหลังกลัมศึกหนักมาเกือบ 800 เกม อาร์เนอ สล็อตการันตีอนาคตแม้จะเป็นสิ่งที่โค้ชต้องพูดแต่คำกล่าวที่ว่าเขาจะมีอนาคตที่ดีมากกับสโมสรแห่งนี้เพราะเขาเป็นผู้เล่นที่พิเศษคือความจริงที่ถูกต้องที่สุด ไม่ใช่แค่ความเหนื่อยล้า ในฤดูกาลนี้ แก่นสำคัญคือซาลาห์เริ่มดูเหมือนเป็นนักเตะในวัย 33 ปีที่ต้องการพักผ่อนอย่างแท้จริง แต่ไม่ใช่จาก 18 นัดล่าสุดแต่เป็นการพักผ่อนจากการกรำศึกหนักตลอดอาชีพ สถิติน่าทึ่งนะครับซาลาห์ลงเล่นกับสโมสรและนำทีมชาติไปแล้วเกือบ 800 เกมและผ่านการลงสนามด้วยการบาดเจ็บและป่วยเพียง 38 เกมตลอดอาชีพนี่คือภาระงานที่มหาศาลและการพักครั้งนี้จะไม่เป็นอันตรายใดๆเลย เวทีหลักรออยู่ซาลาห์จะกลับมายิ่งใหญ่ในเวทียุโรป เรียนรู้จากความผิดพลาดสล็อตคงไม่ต้องการทำผิดซ้ำสองเรื่องการหมุนเวียนผู้เล่นไม่เพียงพอเหมือนฤดูกาลก่อน จุดกลางแห่งอนาคตเวทีที่สำคัญที่สุดสำหรับซาลาห์คือครึ่งหลังของฤดูกาลนี้อาจจะเป็นเวทียุโรป อย่ามองข้าม ไม่ว่าอย่างไรก็ตามซาลาห์จะกลับมายืนอยู่บนเวทีหลักอย่างแน่นอนเพราะเขาดีเกินกว่าที่จะถูกรับทิ้ง สล็อตการตัดสินใจเพื่อรักษาเพชรเป็นงามคุณคิดว่าซาลาห์จะกลับมาทวงบัลลังก์ได้หรือไม่ล่ะครับ เฮ้ยตั้งแต่ต่อสัญญามาซาลาห์ก็บ่คือเก่าเลยพี่น้องเอ่ยกระดูกกระเดี่ยวมันก็ไปตามเวลาตัวเนาะไผสิฝืนได้พี่น้องเอ่ยตั้งแต่ผมก็เฒ่าแล้วก็ยังยางงากอยู่พี่น้องเอ้ยสิว่าจังไดล่ะ Breaking news ลิเวอร์พูลต้องล็อกตัวโจโกเมสไว้ให้แน่นไม่ใช่แค่แข้งสารพัดประโยชน์แต่คือผู้นำห้องแต่งตัวที่ประเมินค่าไม่ได้ มึงอย่าสิหาเหตุไปตัวเทียบเด้อบักสล็อตอย่าสิปล่อยเด้อมึงเห็นหมดนัดเจอเวทแฮมเล่นบักดีนึงโอ้ยบักหามึงเอ่ย สายงานพลิกผันนะครับหลังคว้าชนะอันล้ำค่าเหนือเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-0 นะครับในยุคของกุนซืออาร์เนอ สล็อตสิ่งที่โดดเด่นออกมาจากชัยชนะครั้งนี้ ไม่ใช่แค่ฟอร์มการเล่นในสนามแต่คือคุณค่าที่แท้จริงของกองหลังคนสำคัญอย่างโจโกเมสที่สโมสรต้องรั้งตัวเอาไว้ให้ได้ คลีนชีทที่มาพร้อมความสมดุลการปรับทัพครั้งสำคัญของสล็อตก็คือการส่งโจโกเมสนะครับ ประกหลังจอมเก๋าชาวอังกฤษลงสนามเป็นตัวจริงในตำแหน่งแบ็คขวา แม้ก่อนหน้านี้แทบจะไม่มีโอกาสลงเล่นเลยก็ตามผลลัพธ์ก็คือการเก็บคลีนชีทที่ทีมดูมีความสมดุลและความแน่นหนาในแนวรับขึ้นอย่างเห็นได้ชัดโกเมสแสดงให้เห็นถึงความตื่นตัวในการป้องกันและเติมเกมบุกอย่างชาญฉลาด ประเด็นสำคัญที่ 1 ฟอร์มในสนามที่ยอดเยี่ยมในเกมล่าสุดคือสัญญาณชัดเจนว่าโกเมสสมควรได้รับโอกาสเป็นตัวจริงในเกมถัดไปพบกับซันเดอร์แลนด์เพื่อพิสูจน์ตัวเองอย่างต่อเนื่อง เปิดใจผู้นำตัวจริงบทบาทที่สำคัญยิ่งกว่าเดิม สิ่งที่น่าตื่นเต้นยิ่งกว่าผลงานในสนามก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นนอกสนาม ในห้องแต่งตัวโจโกเมสซึ่งเป็นผู้เล่นที่อยู่กับสโมสรอย่างยาวนานที่สุด กว่าทศวรรษได้เติบโตเป็นแกนนำรุ่นพี่ที่ทรงอิทธิพล แม้จะมีข่าวย้ายทีมแต่ด้วยวัยในเพียง 28 ปีโกเมสกำลังเผยเห็นถึงจิตวิญญาณผู้นำที่ลิเวอร์พูลต้องการอย่างยิ่ง ไฮไลท์คำพูดผู้นำผมพยายามรักษาพลังบวกและส่งผลกระทบต่อเพื่อนร่วมทีมในทางที่ถูกต้อง โกเมสกล่าวกับ LFC TV ผมต้องทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดีในการฝึกซ้อมต้องคิดบวกเพื่อรักษาอารมณ์ของทีมให้สมดุลแต่บางครั้งคำพูดเชิงบวกเล็กๆก็สามารถยกระดับนักเตะอายุน้อยได้ เราคือทีมและเราต้องผ่านช่วงเวลาเหล่านี้ไปด้วยกันเพื่อทำให้เราแข็งแกร่งขึ้น สรุปนะครับโจโกเมสไม่ใช่แค่ตัวสำรองที่น่าไว้ใจแต่ก็คือเสาหลักทั้งในแง่ของฟอร์มการเล่นที่นำมาซึ่งคลีนชีทและบทบาทผู้นำทางอารมณ์ของทีมลิเวอร์พูลที่ต้องรักษาไว้นะฮะ เฮ้ยกูเสียดายอีหลีครับตอนนั้นน่าจะเอาโกเมสยืนแบ็คขวาเลยครับ ไปอันโยกย้ายโจบอสไลมาเล่นโอ้ยเสียดายอีหลี แข็งแกร่งครับเหนียวพร้อมพี่น้องเอ่ย ยุคเจอเก่งคอปในลงเบิดเด้ครับทั้งแบ็คขวากองกลางตัวรับกองหลังลงเบิดครับสารพัดประโยชน์เมืองยังบ่เอาลงเนาะบักสล็อตเอ่ย สิบอกว่าเจ็บก็เอ้าแล้วแต่มึงซะมึงจะเฮ็ดมึงเป็นคนเสื้อกูก็บ่ว่าหยังมึงดัก ด่วนลิเวอร์พูลสั่นคลอนอดีตแข้งดังชี้พลาดมหันต์หากสล็อตใจร้อนส่งซาลาห์คืนสนาม โมฮัมเหม็ดซาลาห์ซูเปอร์สตาร์ค่าตัวแพงที่สุดของลิเวอร์พูลกำลังเผชิญหน้ากับสถานการณ์ที่น่าตกใจนะครับ แม้หงแดงจะเพิ่งเรียกความเก่งกลับมาคว้าชนะเหนือเวสต์แฮมได้สำเร็จแต่ประเด็นร้อนที่ถูกจับตาก็คือการที่ซาลาห์ถูกรับเป็นตัวสำรองครั้งแรกในยุคของอาร์เนอ สล็อต การตัดสินใจ ที่เด็ดขาดของกุนซือคนใหม่ที่ส่งโดมินิก โซบอสไล ลงเล่นในตำแหน่งปีกขวาได้พิสูจน์แล้วว่าได้ผลเกินคาด ทีมลิเวอร์พูลกลับมาเก็บ3แต้มสำคัญอีกครั้งและมีคิวลุยต่อกับซันเดอร์แลนด์กลางสัปดาห์นี้ ฟอร์มแกร่งเกมรับรั่วคือเหตุผลที่ราชาอียิปต์ควรนั่งสำรองต่อ สตีฟ นิโคลกัปตันแบ็คขวาของลิเวอร์พูลออกมาแสดงทัศนะอย่างดุดันผ่าน ESPN FC เตือนสล็อตว่าจะเป็นความผิดพลาดครั้งใหญ่หากรีบส่งซาลาห์กลับมาเป็นตัวจริงในทันที นิโคลเน้นย้ำนะครับว่าแม้ซาลาห์จะมีสถานะเป็นผู้เล่นสำคัญแต่ฟอร์มในช่วงหลังของเขา ได้ลดลงอย่างน่าใจหาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งภาระในเกมรับที่แทบไม่มีบทบาทจนอาจสร้างความเสียหายโดยตรงต่อโครงสร้างทีม คุณต้องเริ่มต้นจากแนวรับอย่างน้อยพวกเขาก็ดูแข็งแกร่งในแนวรับในนัดที่แล้วนั่นเป็นเพราะโซบอสไลนิโคกล่าวอย่างชัดเจน นิโคชี้ชัดโซบอสไลไม่ได้ยืนแค่ค้างรอรับบอลแต่เขาถอยลงมาช่วยแบ็คขวาอย่างเต็มที่ทำให้รูปแบบการเล่นในเกมรับโดยรวมดีขึ้นมากจริงๆและการนำซาลาห์กลับมาทันทีนั้นจะทำให้รูปร่างของทีมเสียไปและเกิดช่องโหว่ให้คู่แข่งเจาะได้อีกครั้ง สล็อตจะกล้าเดิมพันหรือไม่โอกาสพิสูจน์ตัวเองของโม นี่คือการตัดสินใจที่ยังลำบากที่สุดของอาร์เนอร์ สล็อตหากเขาดรอปซาลาห์เป็นเกมที่2ติดต่อกันก่อนที่เจ้าตัวจะเดินทางไปทำศึกแอฟริกันคัพออฟเนชั่นนั่นอาจจะเป็นสัญญาณการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ในแนวทางการทำทีม แต่ซาลาห์ก็คือซาลาห์แข้งรายการรายนี้มักจะลุกโชนเมื่อถูกตั้งคำถาม และจะต้องกระหายที่จะทำประตูในถิ่นแอนฟิลด์เพื่อพิสูจน์ตัวเองอย่างแน่นอน บทสรุปคำเตือนของนิโคนั้นหนักแน่นเพราะทีมเพิ่งค้นพบโครงสร้างที่แข็งแกร่ง แต่แรงกดดันจากชื่อชั้นของซาลาห์ก็สูงลิ่วผู้เชี่ยวชาญคาดการณ์กันว่าสล็อตอาจจะกล้าเสี่ยงและใช้ผู้เล่นชุดเดิมที่ชนะเวสต์แฮมลงสนามอีกครั้งจับตาดูเกมในค่ำคืนวันพุธนี้ให้ดีๆนะฮะ มาแต่ใส่อีกเอาอีกละจักยังมีแต่ซอกแต่ซอกกูเลยเมื่อย ดิวช็อกโลกลิเวอร์พูลมีลุ้นคว้ามิดฟิลด์บราซิลระดับ สุดยอดราคาลดฮวบฮาบเหลือแค่26ล้านปอนด์ ว้ายจัดแต่แม่เศษตังหลังตู้เย็นได้พี่น้อง แฟนบอลหงส์แดงเตรียมเฮนะฮะโอกาสทองในการเสริมทัพแดนกลางครั้งใหญ่ มาถึงแล้วเมื่อมีรายงานสุดฮือฮาเอดิสันมิดฟิลด์ตัวเก่งของอตาลันตา อาจมีค่าตัวลดลงเกือบครึ่งหนึ่งเหลือเพียง 30-40 ล้านยูโรหรือประมาณ 26-35 ล้านปอนด์เท่านั้นเหตุผลสำคัญคือสัญญาของนักเตะกำลังจะหมดลง ทำให้หงแดงมีสิทธิ์ได้ลายเซ็นแข้งคุณภาพในราคาที่น่าเหลือเชื่อนะครับ พลาดไม่ได้แล้วแดนกลางวิกฤตบาดเจ็บระนาว ในตลาดซัมเมอร์ที่ผ่านมานะครับลิเวอร์พูล จะทุ่มเงินมหาศาลคว้าสตาร์ดังๆอย่างฟลอเรนเวียตและอเล็กซานดร์ อิซักแต่สิ่งที่น่าประหลาดใจก็คือ ริชาร์ดฮิลผอ.กีฬา กลับมองข้ามการเซ็นสัญญามิดฟิลด์ตัวใหม่เลยแม้แต่คนเดียว สถานการณ์ที่น่าเป็นห่วงนะครับเมื่อผู้เล่นแดนกลางชุดแชมป์พรีเมียร์ลีกต้องเผชิญกับวิกฤตอาการบาดเจ็บโดยเฉพาะกลางเฟนแบกแม็กอาลิเซอร์เคอร์ติสโจนและวาตารุเอนโดที่ต่างเดี้ยงไปพร้อมกันทำให้โดมินิก ซอบอสไลต้องรับบทหนักโยกไปเล่นหลายตำแหน่งนั่นเป็นสัญญาณที่ชัดเจนว่าอาร์เนอ สล็อตหัวหน้าโค้ชคนใหม่จำเป็นจะต้องมีทางเลือกเพิ่มโดยด่วน เอดิสันเป็นตัวจริงฟอร์มโหดสยบหงตกรอบ การเข้ามาเป็นเป้าหมายของเอดิสันมิดฟิลด์ในวัย 26 ปีชาวบราซิลจึงเป็นเดียวที่เย้ายวนที่สุดเขาคือคนที่เคยโชว์ฟอร์มสุดแกร่งในเกมยูฟ่ายูโรปาลีกทั้ง2นัดจนช่วยให้อตาลันตาเคลียร์ลิเวอร์พูลตกรอบก่อนจะผงาดคว้าแชมป์ได้สำเร็จในปี 2024 เอเย่นยืนยันลดราคาเหลือแค่ครึ่งเดียวเดิมทีอตาลันตาตั้งค่าตัวเอดิสันไว้สูงถึง 60-75 ล้านนะครับแต่ล่าสุดอังเดรคูรีเอเย่นส่วนตัวของนักเตะ ก็ได้ออกมาจุดกระแสด้วยการเปิดเผยกับแคนาดาแชร์ว่า ตอนนี้สัญญาของเขาใกล้จะหมดลงแล้วอตาลันตาก็อาจลดราคาได้ถึงครึ่งหนึ่งเหลือแค่ 30-40 ล้านยูโรก็เป็นผู้เล่นที่สุดยอดมากและมีสถิติที่ดีที่สุดคนหนึ่งในยุโรปสำหรับในตำแหน่งของเขาแม้บาร์เซโลนาจะถูกพูดถึงว่าเป็นตัวเต็งแต่ปัญหาทางด้านการเงินของทีมดังแห่งกาตาลันอาจทำให้พวกเขาต้องถอยนี่คือโอกาสที่ริชาร์ดฮิลและสล็อตไม่ควรมองข้ามในการคว้ามิดฟิลด์ระดับท็อปในราคาที่ถูกอย่างไม่น่าเชื่อ คำถามคือลิเวอร์พูลจะกล้าเดินหน้าคว้าโอกาสทองนี้ในตลาดการนักเตะที่จะถึงนี้หรือไม่นะฮะ โกเมสปลื้มลงตัวจริงในลีกให้กับลิเวอร์พูลครั้งแรกรอบ1ปี โอ้เหตุบาปมันพูดโดนโบโลก็สิให้ลงแต่มันก็เจ็บนำแหละครับพี่น้องเจ็บออดๆแอดๆสุดปลื้มนะฮะโกเมสประกาศหลังลิเวอร์พูลสุดปลื้มหลังได้กลับมาลงเล่นเป็นตัวจริงครั้งแรกในพรีเมียร์ลีกในรอบกว่า1ปี เกมบุกชนะเวสต์แฮม 2-0 นะครับพร้อมทำแอสซิสต์ให้กับโคดี้ กักโปปิกรองที่ลอนดอนสเตเดียม โกเมสประกาศหลังสรรพประโยชน์ของหงส์แดงลิเวอร์พูลนะครับยอมรับว่าการได้ลงสนามเป็นตัวจริงให้กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลมีความหมายกับตนมากๆหลังมีส่วนสำคัญช่วยต้นสกัดบุกชนะเวสต์แฮมยูไนเต็ด 2-0 ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ ดาวรุ่งชาวอังกฤษนะครับมีโอกาสได้ลงสนามเป็นตัวจริงเกมแรกในลีกสูงสุดเมืองผู้ดี นับตั้งแต่เดือนธันวาคมปี 2024 โดยผลงานของนักเตะได้รับคำชมอย่างมากนะครับเพราะเล่นได้โดดเด่นทั้งเกมรุกและเกมรับ ที่สำคัญในช่วยแอสซิสต์ให้กับทีมในจังหวะที่โคดี้ กักโปซัดประตูปิดกล่องช่วงทดบาดเจ็บในเกมบุกทุบขุนค้อนที่ลอนดอนสเตเดียม โกเมสเปิดใจหลังมีชื่อเป็น 11 ตัวจริงครั้งแรกในรอบ 1 ปีว่า มันมีความหมายกับผมมากๆครั้งล่าสุดที่ผมมาที่นี่ผมได้รับบาดเจ็บครั้งแรกของผมแต่ผมก็พยายามทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้เพื่อให้พร้อมลงเล่น และช่วยให้ทีมได้มากที่สุดนั่นคือสิ่งสำคัญที่สุด สิ่งสำคัญก็คือพวกเราต้องยืนหยัดไปด้วยกันตอนนี้เป็นช่วงที่มีโปรแกรมหนักรออยู่เราต้องลงแข่งขันติดๆกันเราต้องลุยไปกันต่อแล้วเราจะทำแบบนั้นแน่นอนกำลังดีกีทีมชาติอังกฤษระบุทิ้งท้ายนะฮะ เฮ้ยดีใจเด้อน้องหลาเอ้ยอย่าสิเจ็บเพิ่มอีกละเอาซ้ำนี่ละให้มันลุยไปน้ำกันฟาวพลิกลิเวอร์พูลให้มันมาให้ได้โดยไวพี่น้องเอ้ย นี่คือข่าวลิเวอร์พูลนะฮะซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่2ธันวาคมเด้อพี่น้องเด้อ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและ The Kop แฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ